ครับครับงั้นโดยสถานการณ์รวมทั่วประเทศเนี่ยก็มีลักษณะประมาณนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
โรงงานบ้างคนรับใช้บ้างเด็กขายพวงมาลัย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วแต่รูปแบบอันนี้คือรูปแบบแสวงหาประโยชน์นะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ากระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยจะคิดค้นวิธีการในการแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบใดบ้างแต่ที่เราพบส่วนใหญ่คือในเรื่องของการค้าประเวณีการบังคับใช้แรงงาน
อืม
ครับ
เรือประมงหรือว่าภาคเกษตรหรือแม้แต่ปัจจุบันเราก็พบแล้วว่าผู้ชายเนี่ยก็ถูกล่อลวงไปค้าประเวณีได้
ฮะ
หรือว่าพบกับเป็นเด็กเองเนี่ยก็ถูกล่อลวงตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืมสถานการณ์รุนแรงแค่ไหนครับ
ถ้าพูดถึงว่าสถานการณ์เนี่ยรุนแรงไหมเนี่ยคือเราพบมากขึ้นนะคะพบมากขึ้น และไม่ได้หมายความว่า
อืม
เราเราพบมากขึ้นแล้วประเทศเราย่ำแย่นะคะแต่ในส่วนตัวของดิฉันที่ทำงานมาเมื่อเรามีกฎหมายเรามีกฎหมายมีมาตรการมีนโยบายต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นตัวเครื่องมือนะคะประชาสังคมหรือภาคสังคมเนี่ยรับรู้ข้อมูลตรงนี้ก็มีส่วนในการที่จะแจ้งเหตุมีการเข้าถึงผู้เสียหายมากขึ้นการพบมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าประเทศเรามีการค้ามนุษย์อย่างรุนแรงป่าเถื่อนแต่ในส่วนตัวในการทำงานเนี่ยเข้าใจว่ายิ่งทำให้เราเข้าค้น
ครับ
อืม
พบผู้เสียหายและคุ้มครองผู้เสียหายมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าประเทศของเรานะคะใส่ใจแล้วก็มีระบบในการคุ้มครองผู้เสียหายเหล่านี้ต่างหากค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
อืม
เอ๊ะแสดงว่าที่เห็นในทีวีนี่คือมีการส่งไปต่างประเทศด้วย
ค่ะใช่
แสดงว่าทั่วโลกก็ ก็มีเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ทั่วโลกมีเรื่องนี้แล้วก็เป็นประเด็นถ้าพูดถึงเลยนะว่าจัดลำดับเรื่องค้ามนุษย์เนี่ยเป็นเท่ากับเป็นอาชญากรข้ามชาติเพราะเป็นกระบวนการค้ามนุษย์ข้ามแดนมีการขนย้ายและเคลื่อนย้ายในภายในประเทศเองหรือว่าระหว่างประเทศนะคะ
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นทั้งต้นทาง
อืม
นะทางผ่านแล้วก็ปลายทางนั่นหมายความว่าเป็นต้นทางก็คือผู้เสียหายของคนไทยเองนี่แหละถูกล่อลวงไปต่างประเทศ
ครับ จากที่นี่ ฮะ
ทางผ่านก็คือมีการล่อลวงจากกระบวนการนายหน้าจากประเทศอื่นเนี่ยใช้เส้นทางประเทศไทยเนี่ยผ่านไปอย่างเช่นมาจากประเทศจีนไปสู่ประเทศอื่นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
ปลายทางก็คือประเทศไทยเนี่ยอย่างเช่นแรงงานพม่าเพื่อนบ้านเรานะคะถูกแสวงประโยชน์ในประเทศไทยนี่เองนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับเรามาดูที่อุบลบ้างนะครับ